ต่องานปั่นกันต่อค่ะ นักปั่น 300 คนค่ะ เข้าร่วมการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์จังหวัดระนอง หรืองาน Tour of Ranong ครั้งที่ 4 ที่อ่างเก็บน้ำคลองหาดส้มแป้นค่ะ การแข่งขันจักรยานชิงแชมป์จังหวัดระนอง Tour of Ranong ครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดระนอง เพื่อคัดเลือกนักกีฬา เป็นตัวแทนของจังหวัดระนองค่ะ ไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ และสนองนโยบาย sport tourism นะคะของรัฐบาล ซึ่งการจัดการแข่งขันจักรยานดังกล่าวเนี่ยเป็นการแข่งขันในระบบปิดค่ะ ไม่มีผู้ชมนะคะ และนักปั่นและทีมงานทุกคนเนี่ยต้องมีผลตรวจโควิด -19 เป็นลบด้วย และฉีดวัคซีนให้ครบโดส อยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ
โดยการแข่งขันครั้งนี้ครับมีนักปั่นจักรยานจากจังหวัดระนองและก็จังหวัดต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 300 คน
อืม
แบ่งเป็นรูปประเภทประชาชนทั่วไปชายหญิงครับประกอบด้วยประเภทเสือหมอบชาย 70 กิโลเมตร และก็เสือหมอบหญิง 50 กิโลเมตร และประเภทเสือภูเขาชาย 50 กิโลเมตร รุ่นเยาวชนชายหญิงนะครับจำกัดอายุ ประเภทจักรยานทั่วไปครับและรุ่นยุวชนชายหญิงนะครับประเภทจักรยานทั่วไป ส่วนระยะทางการแข่งขันประกอบด้วย 10 กิโลเมตร 30 กิโลเมตร 50 กิโลเมตร และ 70 กิโลเมตรนะครับ มีการปล่อยตัวนักกีฬาบริเวณสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำคลองหาดส้มแป้น
ค่ะ
ใช้เส้นทางตำบลหาดส้มแป้น อำเภอเมืองระนอง อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง แล้วก็วนรถกลับไปเส้นทางเดิมครับ ไปเข้าเส้นชัยที่สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำคลองส้มแป้นเช่นเดิม ผู้เข้าเส้นชัยอันดับที่1ถึง7ทุกประเภท ได้รับถ้วยรางวัลนะครับ ยกเว้นประเภทเสือภูเขาชายหญิงอายุไม่เกิน 8 ปี แล้วก็ประเภท VIP ได้รับถ้วยรางวัลทุกคนครับ